เด็กปั๊มเวรดึกชื่อต่อ ทำงานอยู่คนเดียวตอนตีสอง คืนหนึ่งมีรถเก่าๆ ขับเข้าปั๊มแบบไร้เสียง คนขับไม่มีหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก แต่พูดได้ว่า เติมให้เต็ม หลังเติมน้ำมัน ร่างนั้นหายไป เหลือเพียงเงาดำยาวผิดรูป เดินวนรอบลานปั๊ม และพยายามแตะตัวต่อ ไม่นานรถคันที่สองเข้ามา คนขับกระบะเห็นเต็มตา เขาตะโกนบอกต่อว่า มันเลือกแก มันจะเข้าร่างแก เพราะเงานั้นคือสิ่งที่ตายบนถนนนี้ ร่างเน่าไปแล้ว เหลือแต่เงาที่ต้องขี่ร่างคนอื่นกลับไปที่เดิม สุดท้าย ชายกระบะสีน้ำเงินสละตัวเอง ขับรถพาเงานั้นออกไป ก่อนจะหายเข้าไปในความมืดตลอดกาล เด็กปั๊มรอด แต่ไม่เคยลืม เพราะบางคืน เขายังได้ยินเสียงกระบะคันนั้นสตาร์ทอยู่ไกลๆ พร้อมคำกระซิบเดิม ว่า ถึงแล้ว